ถ้าไม่อยากตกเป็นเหยื่อของกลโกงคำนี้ดีมี 3 คำมานำเสนอ ให้คุณระวังเอาไว้ และต้องเข้าใจมันให้ดี คำที่ 1 low risk high return ที่จริงคำนี้มันฟังดูดีนะครับ ดูดี ดูฉลาด ดูรวย แต่มันก็อาจจะพาซวยได้ เพราะว่าใครๆก็อยากหาเงินได้มากๆ โดยที่มีความเสี่ยงน้อยๆ หรือไม่เสี่ยงเลยกันทั้งนั้น มันก็เลยเอามาใช้หลอกกันง่ายครับ ตัวอย่างคลาสสิกแชร์ลูกโซ่ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Ponzi Scheme และที่เรียกแบบนี้ก็เพราะว่ามันมีที่มาจากชื่อของ Charles Ponzi เขาเป็นคนอิตาเลียนที่อพยพมาทำงานในอเมริกาในช่วงปี 1920 โดยทำธุรกิจ Import Export ซึ่งมันก็จะมีการแบบว่าทางยุโรปขอให้ทางฝั่งอเมริกา ส่งแคตตาล็อกสินค้าไปให้ทางไปรษณีย์ โดยที่ทางนู้นก็จะแนบสิ่งที่เรียกว่า IRC หรือว่า International Reply Coupon มาให้ด้วย อันนี้เพื่อความสะดวกเหมือนกับออกค่าส่งให้ครับ เพราะว่า IRC เนี่ยเอาไว้ใช้แลกเป็นสแตมป์ได้ ทีนี้แหละพอนซี่ก็เลยเห็นช่องรวยว่า เอ๊ะเดี๋ยวนะคูปองเนี่ยมันเอามาขายทำกำไรได้ 3-4 เท่าเลยนะ สมมติซื้อจากทางยุโรปมา100เอามาขายอเมริกาได้ 3-400 อ่ะ This is called arbitrage or arbitrage. It means buying something from one place and selling it in another at the same time to make profit from the difference in price. พอนซี่ก็เลยบอกว่า เฮ้ยทุกคนมาลงทุนซื้อคูปองกับผมสิ เนี่ยความเสี่ยงแทบไม่มีเลยนะ รวยง่าย รวยไว รวยชัวร์แล้วก็รวยมาก ซึ่งมันมีเหรอครับเรื่องราวดีๆเยี่ยงนี้ เจออะไรที่มันดีงามเกินเบอร์แบบนี้จำไว้เลยนะ If it's too good to be true, it probably is. สัญญาณอันตรายเลยครับ so watch out และสรุปก็คือโดนหลอกกันทั่วหน้าครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดภายในเวลาเพียง 9 เดือน คิดเป็นมูลค่า 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐในวันนั้น เทียบเท่ากับ 257 ล้านดอลลาร์สหรัฐในวันนี้ แล้วพอนซี่ก็กลายเป็นบิดาแห่งแชร์ลูกโซ่ ถูกเอาชื่อมาใช้เรียกเป็นสิ่งนี้ไปเลย ลูกหลานเนี่ยต้องรีบวิ่งเปลี่ยนนามสกุลกันให้วุ่นเลยครับฉาวกันไปฉ่ำๆคำที่ 2 the illusion of credibility. Illusion แปลว่าภาพลวงตา หรือความเชื่อผิดๆ credibility คือความน่าเชื่อถือ หรือความน่าไว้ใจ ย้อนกลับไปในปี 1870 ซาร่าฮาวเปิดธนาคารชื่อ The Ladies Deposit ตั้งตัวเป็น a bank run by women for the women โดยตั้งใจจะช่วยเหลือหญิงฐานะปานกลาง เจาะกลุ่ม Single Lady โดยเฉพาะ และให้ผลตอบแทนสูงถึง 8%เฮ้ยมันดูดีนะ เพื่อนหญิงพลังหญิงอ่ะ เป็นคนดีอ่ะ เฮ้ยเขาไม่หลอกเราหรอก สุดท้ายคือโกงจ้า อีกเคสหนึ่งไม่นานมานี้ในปี 2008 ครับเบอร์นี แมดดอฟเจ้าของบริษัทนายหน้าซื้อขายหุ้นผู้น่าเชื่อถือ ลุกขึ้นมาบอกกับนักลงทุนว่า เนี่ย ผมมีสูตรทางคอมพิวเตอร์ที่จะการันตีผลตอบแทนได้แน่ ๆ ไม่ว่าตลาดจะเป็นอย่างไรก็ตามมาอีกแล้ว Too good to be true มาอีกแล้ว แต่คราวนี้คนเชื่อกันนะครับ เพราะว่าแมดดอฟเคยเป็นถึงอดีตประธานตลาดหุ้น NASDAQ มาแล้วเชียวนะ คนมีชื่อเสียงระดับเนี้ยไม่หลอกเราหรอก สุดท้ายโกงเหมือนกันจ้า อันหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าแชร์ลูกโซ่เนี่ยก็เพราะว่ามันคือการเอาเงินของนักลงทุนรายใหม่ๆ ไปจ่ายให้กับนักลงทุนรายเก่าๆ ไปเรื่อยๆ วนกันไป เข้าทำนอง robbing Peter to pay Paul เอาเงินคุณสมชายไปจ่ายให้กับนายสมศักดิ์อะไรประมาณนั้นครับ และคำที่ 3 FOMO หรือ fear of missing out แปลง่ายๆก็คือกลัวพลาดโอกาส กลัวตกขบวน โหทุกคนรวยกันไปหมดแล้วอ่ะ เราจะไม่ไปกับเขาได้ยังไง ไปด้วย And when you see that, hey, everybody's doing it and it seems safe, then it must be safe. คือแง่ละคนที่เขารวยเนี่ยเขาก็ออกมาป่าวประกาศ ส่วนคนที่เขาโดนหลอกโดนโกง เขาก็อยู่เงียบๆไง อย่างที่เห็นในกรณีของ Forex 3D บ้านเราครับ ภาพโชว์รูมรถหรู ความสนิทสนมกับดาราคนดัง แล้วก็สินค้าแบรนด์เนมบน IG Facebook ยิ่งเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจแชร์ลูกโซ่สีเทาทั้งหลาย So basically, this kind of Ponzi scheme can grow so large and so fast because of the verbal referrals. Referral ก็มาจากคำว่า refer แปลว่า mention อ้างถึงกล่าวถึงนะครับ เคยได้ยินคำว่า referral marketing ไหมครับ มันคือการตลาดแบบบอกต่อ ก็ประมาณว่า เฮ้ย มันใช้ดีนะ เราใช้มาแล้ว คนนู้นก็ใช้ คนนั้นก็ใช้ นายใช้สิ It's the power of word of mouth. So when it comes to investment or anything at all really, เวลามีใครมานำเสนอช่องทางรวยมากๆเนี่ย just ask yourself, is this too good to be true?